สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับ เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับก็มาพบกับบ่าวหลองเช่นเคยในคลิปที่สองนะครับผมกับแนวทางหวยฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับงวดประจำวันที่หนึ่งนะครับเดือนหก สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับคลิปนี้ก็มัดรวมสีนอยเช่นเคยมีนอยเฉพาะกิจนอยรอบพิเศษนอยรอบปกติแล้วก็ วี ไอ พี นะครับผมแล้วผมก็จะเน้นให้ในนอยตัวเด่นด้วยนะครับผม สำหรับแนวทางเมื่อวานนี้นะครับพี่ๆแนวทางเมื่อวานนี้ก็ ถือว่ามานะครับพี่ๆมานะครับเมื่อวานในโค้งสุดท้ายนะครับผมให้ไปที่เด่นศูนย์เด่นหนึ่งนะครับก็มาในเด่นหนึ่งเนาะมีรุ่นที่หนึ่งนะครับศูนย์นี้ ศูนย์นี้หลุดนะครับพี่ๆศูนย์เมื่อวานนี้ไม่มานะครับศูนย์เมื่อวานไม่มานะครับศูนย์เมื่อวานนี้หลุดนะครับ สำหรับผลนะครับรอบเฉพาะกิจนะครับสามหกแปดกับห้าสามนะครับอันนี้ไม่มีหนึ่งนะครับผม รอบพิเศษก็สี่เก้าสี่กับเก้าเก้าอันนี้ก็ไม่มีนะครับ ส่วนในรอบปกตินะครับ ผมเน้นรอบพิเศษหลุดไปเนาะนะครับรอบปกติเจ็ดสองห้ากับหนึ่งสองนะครับก็มาเข้าในหนึ่งสองตรงๆนะครับไม่รู้ว่ามีพี่ท่านใดได้ตามหรือเปล่านะครับ หนึ่งสองตรงๆนะครับ ส่วนรอบ วี ไอ พี นะครับรอบ วี ไอ พี แปดแปดหนึ่งกับห้าหนึ่งนะครับห้าหนึ่งไม่มีนะครับพี่ๆถ้าใครวิ่งรูดรอบ วี ไอ พี นี้มาบนมาล่างเลยนะครับก็เรามาเข้าในตัวกลับนะครับหนึ่งแปดนะครับผม เนาะ ก็ขอแสดงความดีใจกับพี่ๆ เอฟ ซี ด้วยนะครับผมแต่ถ้าใครวิ่งรูดในรอบ วี ไอ พี นี้เด้งบนเด้งล่างเลยนะครับ ส่วนสามตัวก็เหมือนเดิมพี่ๆดู นะครับก็ผิดตัวเดียวนะครับอันนี้สองหนึ่งเจ็ดเนาะอันนี้เจ็ดสองห้า นะครับเฉียดไปเฉียดมานะครับพี่ๆ ต้องต้องแตกสักวันนะครับสำหรับสามตัวนะครับผม สำหรับแนวทางวันนี้นะครับผมก่อนไปรับชมนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับทางช่องนะครับให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะครับผมเด็กต่ำกว่าสิบแปดปีควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำนะครับ สำหรับในโค้งสุดท้ายนะครับพี่ๆตัวเด่นนะครับผม ตัวเด่นนะครับ ผมให้ไปที่เด่นที่ ห้า แล้วก็เจ็ดนะครับพี่ๆ เด่นห้าเด่นเจ็ดนะครับ สายวิ่งสายลูด สายวิ่งสายลูดนะครับผมให้ไปที่ ห้านะครับพี่ๆเด่นห้าเด่นเจ็ดวิ่งลูดที่ห้านะครับผม จะเน้นให้ในรอบนะครับรอบพิเศษนะครับผม รอบพิเศษรอง วี ไอ พี นะครับเน้นรอบพิเศษรอง วี ไอ พี นะครับถ้าใครชอบก็ตามได้นะครับผม สำหรับใครที่มีโชคลาภนะครับหรือว่าเพื่อนใหม่นะครับเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดติดตามเนาะกดติดตามทั้งหมดแล้วก็กดกระดิ่งนะครับผมเนาะ นะครับถ้ามีเวลาก็ เข้ามาคอมเมนต์นะครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับผม สำหรับนะครับตัว เด่นเจ็ดนะครับก็จะมีนะครับ เจ็ดศูนย์นะครับผม เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดแปดนะครับผมส่วนเด่นห้านะครับเด่นห้าก็จะมีในที่ ห้าศูนย์ ห้าเจ็ด ห้าแปด แล้วก็ห้าเก้านะครับผม ส่วนนะครับที่ผมจะเน้นให้นะครับพี่ๆสลับที่จะเน้นให้ในโค้งสุดท้ายก็จะมี เจ็ดศูนย์นะครับผม เจ็ดสาม ห้าเก้านะครับ แล้วก็ ห้าเจ็ดนะครับพี่ๆก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับเลขสามตัวนะครับหลักร้อยนะครับ หลักร้อย ผมให้ไปที่เลขสองนะครับพี่ๆให้ไปที่เลขสองนะครับก็จะเป็นในที่ สอง เจ็ด สามนะครับ สอง ห้า เก้านะครับผม นี่เลย นะครับถูกอกถูกใจกันหรือเปล่านะครับผม ก็ในโค้งสุดท้ายก็ขอให้มาในตัวเน้นนะครับขอให้แตกทั้งสี่นอยนะครับเนาะขอให้มาในตัวเน้นแล้วก็แตกสี่นอยนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจนะครับที่เข้ามารับชมแนวทางในวันนี้นะครับผมก็ขอให้มีโชคลาภทั้งแนวทางหวยรัฐบาลไทยนะครับแล้วก็แนวทางหวยรัฐบาลเวียดนามแล้วก็ต่อด้วยค่ำๆก็เป็นแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับผมก็ฝากติดตามรับชมด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ